บ สวัสดีครับ เช้าวันหยุดนะวันอาทิตย์นะครับผมนะ เจ็ดโมงนิดๆนะครับผมนะเจ็ดโมงนิดๆนะครับเช้านี้รัชบงยังไม่นี้เป็นนาที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยนะเหลืองหมดแล้วเหลืองหมดแล้วนะครับผมกว่าก็ถือว่าทุลักทุเลใช้ได้นะนะครับผม พอวัวเขาไปถึงบริเวณที่ เขาจะปลูกอ้อยกันนะวัวผมกลับเลี้ยวกลับแบบอืมผมโล่งใจมากเลยที่วัวผมเลี้ยวกลับนะไม่ไปบริกำหนดคลอดแล้วเขายังไม่คลอดนะ ให้เขามาดูแลนะบำรุงนิดหน่อยบำรุงนิดหน่อยนะ แล้วเขาเห็นหมอมานะครับ วัวผมก็เห็นหมอมาเขาน่าจะเห็นเพราะว่าผมยังไม่ได้เอ่อเพิ่งจะเริ่มให้เขาออกไปนอกสวนนะนะครับผมนะแบบเมื่อวานวุ่นวายมากเลยสำหรับผมนะสำหรับผมนะนะครับแต่คนอื่นก็อาจจะชิวๆก็ได้นะ เอ๊กลับมาทางนี้กลับมาทางนี้ <laughs> นะยืนเฝ้าวัวฝั่งนี้นะยืนดูวัวฝั่งนี้ครับเพราะว่าด้านหลังนะด้านหลังผมเนี่ยด้านหลังผมฝั่งพอวัวเขาไปถึงบริเวณที่ เขาจะปลูกอ้อยกันนะวัวผมกลับเลี้ยวกลับแบบอืมผมโล่งใจมากเลยที่วัวผมเลี้ยวกลับนะไม่ไปบริเดี๋ยว สายๆนะสายๆนะครับผมก็จะให้วัวเขา กินฟางนะครับวัวกินฟาง นะครับ คนแปลกหน้านะหมายถึงคนแปลกหน้านะเขาไม่เข้าสวน <laughs> เขาไม่เข้าเขาไม่เข้าสวนนะเขาวิ่งไปฝั่งนู้นนะวิ่งไปฝั่งที่เขาปลูกอ้อยกันนะ ผมก็ตามกันนะตามวัวไปฝั่งนี้เป็นนาที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยนะเหลืองหมดแล้วเหลืองหมดแล้วประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วนะครับผมนะ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอเข้ามาในสวนนะผมก็ให้หมอเขาดูแลนะให้หมอดูแลนะครับผม <laughs> อืมกำหนดคลอดแล้วเขายังไม่คลอดนะ ให้เขามาดูแลนะบำรุงนิดหน่อยบำรุงนิดหน่อยนะ แล้วเขาเห็นหมอมานะครับ วัวผมก็เห็นหมอมาเขาน่าจะเห็นเดี๋ยว สายๆนะสายๆนะครับผมก็จะให้วัวเขา กินฟางนะครับวัวกินฟาง นะครับ ไม่ได้ไปลานตากข้าวนะครับผมนะ อยู่ในสวนก่อนนะครับผมให้น้องวัวเขาออกมาเล็มหญ้าก่อนนะให้น้องวัวเล็มหญ้าในสวนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวฝั่งนี้เขาจะมาเหยียบข้าวเรานะเหยียบข้าวเราที่เรายังไม่ได้เกี่ยวนะครับผม แหมวันนี้มาเล่าเรื่องวัวให้ฟังนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> ไล่สวนเลยนะเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้คุณหมอนะคุณหมอมาดูแลมาดูแลวัวที่ใกล้คลอดที่บอกว่านะครับผม นั่งด้วยได้ไหมครับเนี่ยขออนุญาตนั่งด้วยเนาะนะครับผม <laughs> อาจจะผมขอนั่งนิดนึงนะนะครับผม อึ๊บอ่าขออนุญาตนั่งขออนุญาตนั่งนะครับผมครับสวัสดีครับเช้าวันหยุดนะวันอาทิตย์นะครับผมนะ เจ็ดโมงนิดๆนะครับผมนะเจ็ดโมงนิดๆนะครับเช้านี้รัชบงยังไม่ กลับมาทางนี้กลับมาทางนี้ <laughs> นะยืนเฝ้าวัวฝั่งนี้นะยืนดูวัวฝั่งนี้ครับเพราะว่าด้านหลังนะด้านหลังผมเนี่ยด้านหลังผมผมลุ้นมากเลยนะลุ้นมากเราไม่แน่ใจว่าเห็นเขากำลังปลูกอ้อยกันอยู่นะไม่แน่ใจเขาลงอ้อยยังนะเพราะว่าผมยังไม่ได้เอ่อเพิ่งจะเริ่มให้เขาออกไปนอกสวนนะนะครับผมนะแบบเมื่อวานวุ่นวายมากเลยสำหรับผมนะสำหรับผมนะนะครับแต่คนอื่นก็อาจจะชิวๆก็ได้นะ พอวัวเขาไปถึงบริเวณที่ เขาจะปลูกอ้อยกันนะวัวผมกลับเลี้ยวกลับแบบอืมผมโล่งใจมากเลยที่วัวผมเลี้ยวกลับนะไม่ไปบริพอดีว่า บริเวณใกล้ๆสวนเราปีนี้นะใกล้ๆสวนปีนี้มีคนมาปลูกอ้อยนะมีมีเกษตรกรนะนะครับเขามาเช่าพื้นที่ในการปลูกอ้อยใกล้ เอ๊กลับมาทางนี้กลับมาทางนี้ <laughs> นะยืนเฝ้าวัวฝั่งนี้นะยืนดูวัวฝั่งนี้ครับเพราะว่าด้านหลังนะด้านหลังผมเนี่ยด้านหลังผมใกล้สวนเลยนะเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้คุณหมอนะคุณหมอมาดูแลมาดูแลวัวที่ใกล้คลอดที่บอกว่านะครับผมกว่าก็ถือว่าทุลักทุเลใช้ได้นะนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่ได้เอ่อเพิ่งจะเริ่มให้เขาออกไปนอกสวนนะนะครับผมนะแบบเมื่อวานวุ่นวายมากเลยสำหรับผมนะสำหรับผมนะนะครับแต่คนอื่นก็อาจจะชิวๆก็ได้นะคนแปลกหน้านะเหมือนจะคนแปลกหน้านะเขาไม่เข้าสวน <laughs> เขาไม่เข้าเขาไม่เข้าสวนนะเขาวิ่งไปฝั่งนู้นนะวิ่งไปฝั่งที่เขาปลูกอ้อยกันนะ ผมก็ตามกันนะตามวัวไปดูขาแว่นนี่ขาแว่นผมผมเผลอนั่งทับ <laughs> ผมเผลอนั่งทับแว่นนะขาแว่นเบี้ยวเลยนะครับ <laughs> นี่เมื่อวานนะเมื่อวานตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้เดี๋ยว สายๆนะสายๆนะครับผมก็จะให้วัวเขา กินฟางนะครับวัวกินฟาง นะครับ ดูขาแว่นนี่ขาแว่นผมผมเผลอนั่งทับ <laughs> ผมเผลอนั่งทับแว่นนะขาแว่นเบี้ยวเลยนะครับ <laughs> นี่เมื่อวานนะเมื่อวานตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้พอดีว่า บริเวณใกล้ๆสวนเราปีนี้นะใกล้ๆสวนปีนี้มีคนมาปลูกอ้อยนะมีมีเกษตรกรนะนะครับเขามาเช่าพื้นที่ในการปลูกอ้อยใกล้แต่พอดีว่าเย็นแล้วนะด้วยความรีบด้วยนะให้ให้หมอมาด้วยหมอมาเย็นแล้วด้วยนะบริเวณที่เขาปลูกอ้อยกันนะนะครับผมก็บอกหมอว่าหมอหลบไปก่อนหมอหลบไปก่อนหมอหลบก่อนอย่าให้วัวเห็นอย่าเพิ่งให้วัวเห็นนะ นะครับเสร็จแล้วพอขากลับมาวัวเขากลับมาปุ๊บแต่พอดีว่าเย็นแล้วนะด้วยความรีบด้วยนะให้ให้หมอมาด้วยหมอมาเย็นแล้วด้วยนะเดี๋ยว สายๆนะสายๆนะครับผมก็จะให้วัวเขา กินฟางนะครับวัวกินฟาง นะครับ แต่พอดีว่าเย็นแล้วนะด้วยความรีบด้วยนะให้ให้หมอมาด้วยหมอมาเย็นแล้วด้วยนะไม่ได้ไปลานตากข้าวนะครับผมนะ อยู่ในสวนก่อนนะครับผมให้น้องวัวเขาออกมาเล็มหญ้าก่อนนะให้น้องวัวเล็มหญ้าในสวนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นก็นะเกี่ยวแล้วนะสองบิ้งเกี่ยวแล้วนะครับผมนะ นะก็เลยมายืนฝั่งนี้นะครับผมนะเพื่อที่จะให้วัวเขา เล็มหญ้าฝั่งนั้นนะครับบริเวณนี้เขาปลูกอ้อยกันนะนะครับผมก็บอกหมอว่าหมอหลบไปก่อนหมอหลบไปก่อนหมอหลบก่อนอย่าให้วัวเห็นอย่าเพิ่งให้วัวเห็นนะ นะครับเสร็จแล้วพอขากลับมาวัวเขากลับมาปุ๊บใกล้สวนเลยนะเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้คุณหมอนะคุณหมอมาดูแลมาดูแลวัวที่ใกล้คลอดที่บอกว่าพอดีว่า บริเวณใกล้ๆสวนเราปีนี้นะใกล้ๆสวนปีนี้มีคนมาปลูกอ้อยนะมีมีเกษตรกรนะนะครับเขามาเช่าพื้นที่ในการปลูกอ้อยใกล้กำหนดคลอดแล้วก็ยังไม่คลอดนะให้เขามาดูแลนะบำรุงนิดหน่อยบำรุงนิดหน่อยนะแล้วเขาเห็นหมอมานะครับ วัวผมก็เห็นหมอมาเขาน่าจะเห็นดูขาแว่นนี่ขาแว่นผมผมเผลอนั่งทับ ผมเผลอนั่งทับแว่นนะขาแว่นเบี้ยวเลยนะครับ นี่เมื่อวานนะเมื่อวานตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้ครับสวัสดีครับเช้าวันหยุดนะวันอาทิตย์นะครับผมนะ เจ็ดโมงนิดๆนะครับผมนะเจ็ดโมงนิดๆนะครับเช้านี้รัชบงยังไม่แปลกหน้านะไหนที่คนแปลกหน้านะเขาไม่เข้าสวน <laughs> เขาไม่เข้าเขาไม่เข้าสวนนะเขาวิ่งไปฝั่งนู้นนะวิ่งไปฝั่งที่เขาปลูกอ้อยกันนะ ผมก็ตามกันนะตามวัวไปวัวเขาออกไปด้านนอกนะให้เขาเล็มหญ้าด้านนอกสวนนะครับผมแล้วไปสวนเลยนะเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้คุณหมอนะคุณหมอมาดูแลมาดูแลวัวที่ใกล้คลอดที่บอกว่าที่คนแปลกหน้านะไหนที่คนแปลกหน้านะเขาไม่เข้าสวน <laughs> เขาไม่เข้าเขาไม่เข้าสวนนะเขาวิ่งไปฝั่งนู้นนะวิ่งไปฝั่งที่เขาปลูกอ้อยกันนะ ผมก็ตามกันนะตามวัวไปแต่พอดีว่าเย็นแล้วนะด้วยความรีบด้วยนะให้ให้หมอมาด้วยหมอมาเย็นแล้วด้วยนะบริเวณนี้เขาปลูกอ้อยกันนะนะครับผมก็บอกหมอว่าหมอหลบไปก่อนหมอหลบไปก่อนหมอหลบก่อนอย่าให้วัวเห็นอย่าเพิ่งให้วัวเห็นนะ นะครับเสร็จแล้วพอขากลับมาวัวเขากลับมาปุ๊บฝั่งนู้นก็นะเกี่ยวแล้วนะสองบิ้งเกี่ยวแล้วนะครับผมนะ นะก็เลยมายืนฝั่งนี้นะครับผมนะเพื่อที่จะให้วัวเขา เล็มหญ้าฝั่งนั้นนะครับไม่ได้ไปลานตากข้าวนะครับผมนะ อยู่ในสวนก่อนนะครับผมให้น้องวัวเขาออกมาเล็มหญ้าก่อนนะให้น้องวัวเล็มหญ้าในสวนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว สายๆนะสายๆนะครับผมก็จะให้วัวเขา กินฟางนะครับวัวกินฟาง นะครับ แต่พอดีว่าเย็นแล้วนะด้วยความรีบด้วยนะให้ให้หมอมาด้วยหมอมาเย็นแล้วด้วยนะผมลุ้นมากเลยนะลุ้นมากเราไม่แน่ใจว่าเห็นเขากำลังปลูกอ้อยกันอยู่นะไม่แน่ใจเขาลงอ้อยยังนะเดี๋ยว สายๆนะสายๆนะครับผมก็จะให้วัวเขา กินฟางนะครับวัวกินฟาง นะครับ ผมนะเดี๋ยวฝั่งนี้เขาจะมาเหยียบข้าวเรานะเหยียบข้าวเราที่เรายังไม่ได้เกี่ยวนะครับผม แหมวันนี้มาเล่าเรื่องวัวให้ฟังนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> ดูขาแว่นนี่ขาแว่นผมผมเผลอนั่งทับ ผมเผลอนั่งทับแว่นนะขาแว่นเบี้ยวเลยนะครับ <laughs> นี่เมื่อวานนะเมื่อวานตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้นี้เป็นนาที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยนะเหลืองหมดแล้วเหลืองหมดแล้วดูขาแว่นนี่ขาแว่นผมผมเผลอนั่งทับ <laughs> ผมเผลอนั่งทับแว่นนะขาแว่นเบี้ยวเลยนะครับ <laughs> นี่เมื่อวานนะเมื่อวานตอนเย็นนะตอนเย็นผมให้ไม่ได้ไปลานตากข้าวนะครับผมนะ อยู่ในสวนก่อนนะครับผมให้น้องวัวเขาออกมาเล็มหญ้าก่อนนะให้น้องวัวเล็มหญ้าในสวนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอดีว่า บริเวณใกล้ๆสวนเราปีนี้นะใกล้ๆสวนปีนี้มีคนมาปลูกอ้อยนะมีมีเกษตรกรนะนะครับเขามาเช่าพื้นที่ในการปลูกอ้อยใกล้ฝั่งนู้นก็นะเกี่ยวแล้วนะสองบิ้งเกี่ยวแล้วนะครับผมนะ นะก็เลยมายืนฝั่งนี้นะครับผมนะเพื่อที่จะให้วัวเขา เล็มหญ้าฝั่งนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวฝั่งนี้เขาจะมาเหยียบข้าวเรานะเหยียบข้าวเราที่เรายังไม่ได้เกี่ยวนะครับผม แหมวันนี้มาเล่าเรื่องวัวให้ฟังนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วนะครับผมนะ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอเข้ามาในสวนนะผมก็ให้หมอเขาดูแลนะให้หมอดูแลนะครับผม <laughs> ผมลุ้นมากเลยนะลุ้นมากเราไม่แน่ใจว่าเห็นเขากำลังปลูกอ้อยกันอยู่นะไม่แน่ใจเขาลงอ้อยยังนะพอดีว่า บริเวณใกล้ๆสวนเราปีนี้นะใกล้ๆสวนปีนี้มีคนมาปลูกอ้อยนะมีมีเกษตรกรนะนะครับเขามาเช่าพื้นที่ในการปลูกอ้อยใกล้เขาไม่เห็นหมอเขาไม่เห็นหมอ <laughs> วัวผมก็เลยเข้าสวนนะผมว่าผมโล่งใจมากนะเมื่อวานลุ้นมากลุ้นมากนะนะครับผม <laughs> ลุ้นจริงๆนะครับสวัสดีครับเช้าวันหยุดนะวันอาทิตย์นะครับผมนะ เจ็ดโมง